ดังไฟไว้จะทำอะไรกินนี่พี่น้องเอ้ย กรุยมาใกล้เด้อ ยังคิดเมนูอยู่เนี่ย โอ้ย ทำราดหน้าพี่น้อง ผัดเส้นก่อน ที่เป็นเส้นเล็ก ทำเส้นมันก่อนเลย นี่เขาเรียกเส้น เป็นเส้นเล็ก ผัดเส้นไว้ก่อน ทำราดหน้านะคะทุกคน นี่ก็จะคั่วเนื้อนะคะทุกคน ใส่กระเทียมก่อน เนื้อเรามีไม่เยอะหรอก ล้างอย่างเงี้ยนะ เนื้อแกหมักอะไร ฮะ หมักเนื้อ แกหมักอะไร ไม่เป็นว่ายังไม่ล้าง อุ้ย ไม่บอกก่อน ไม่ใช่
พริกไทย ซอสหอย
ก็นึกว่าเนื้อ
นี่เนาะ
ทำแล้ว ใส่นี่เข้าไป ใส่ไปใส่อีกเลี้ยง
ไม่ใช่หรอก เตา
โอ้ ผู้ชายชอบมากำจัดเลย ลงมาไป เอ้ย คนกำลังคั่วเนื้ออยู่ ไปใส่น้ำไป ทำราดหน้าค่ะทุกคน รอให้น้ำเดือดก่อน ต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะทุกคน ไปก็ใส่แป้งค่ะ แป้งมัน แป้งมัน ชอบแบบมันนั่นสักหน่อย เอ๊ะ เราใส่แป้งแล้วคนๆ ใส่ไปโลดทั้งหมดเลย นี่ เป็นน้ำลื่นๆ เลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะใส่ผักค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ผักค่ะ นี่ผักไป เราไม่มีกะหล่ำเราใส่ กะหล่ำปลี มีคะน้าเราไม่มีคะน้า ใส่กะหล่ำปลีเข้าไปค่ะทุกคนเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เป็นราดหน้าแล้วทุกคน เป็นราดหน้าแล้วค่ะ บอกไปแล้ว ใส่พริกเข้าไปหน่อย หน้า บีบพริกหน่อยนึงให้มันแซ่บๆ ตามหน่อยนึงให้มันกลมกล่อมสักหน่อย เสร็จจบแค่นี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ราดหน้า นี่เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวตักใส่ เอาเวฟมาทำไมก็ไม่รู้ นี่ แค่นี้แหละ ลืมกรวบด้วยล่ะ นี่ราดหน้าค่ะทุกคน นี่ ใส่พริกไทยเข้าไป เอ้า ราดหน้าก็ใส่นี่ด้วยเลย ช้อนไหน อ้าว ไหนมีช้อนล่ะ อันนี้คือถั่วบดนะคะ ไปก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลใส่มาจักหน่อยนี่ ทางนู้นก็ปรุง ทางนี้ก็ปรุง นี่ราดหน้าค่ะทุกคน เสร็จแล้ว ใส่แล้ว ทำราดหน้ากินเอง ฉันไม่ใส่พริก เอ๊ะ ไหนเห็นพริกผงหน่อยนึง ใส่จักหน่อยนี่พริกเลย ใส่น้ำตาลจานยัง
ใส่แล้ว
เสร็จแล้วค่ะทุกคน กินแบบเปล่า ราดหน้า ฝีมือแม่ใหญ่แซ่บปะเนาะ มาเด้อ
โอ้ สวัสดีจ้าชี
กินแล้วนะ อย่ามาแซวคอยเด้อ ราดหน้าทำเอง มาเป็นเล็ก ของเหลือจากตู้เย็น แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ทำเอง แซ่บๆๆๆ เนาะ นี่ก่อนนะจ๊ะ กินก่อน